ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
จากกรณีมีการร้องเรียนผ่านโซเชียลว่ามีการสร้างบ้านพักและก็เต็นท์ถาวรบดบังทัศนียภาพบริเวณบนผาหัวสิงห์บนภูทับเบิกในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมป่าไม้และผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า ได้มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบพื้นที่ตามข้อร้องเรียนครับโดยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาพันเอกพงษ์เพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าสปป.4 กอรมนครับร่วมกับนายอัครชัยอาสุผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกนายสมชายฉิมแย้มหัวหน้าฐานปฏิบัติการชุดพยัคฆ์ไพรภาคเหนือรวมทั้งศูนย์ป่าไม้เพชรบูรณ์ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้เพชรบูรณ์หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้หล่มสักหน่วยป้องกันพช.18 น้ำชุนหน่วยป้องกันพช.2 เขาค้อกำนันตำบลบ้านเนินปลัดอบต.บ้านเนินได้ร่วมประชุมหารือการแก้ไขปัญหาและการบังคับใช้กฎหมายในกรณีดังกล่าวจากนั้นลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพบว่ามีสิ่งปลูกสร้างใหม่และมีการสร้างเต็นท์ถาวรอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้และอบต.บ้านเนินโดยที่ทางเจ้าหน้าที่พบกับนายเงียบป้อแซ่ท่อซึ่งเป็นผู้ครอบครองที่ดินเดิมก่อนที่จะแบ่งมอบให้กับบุตรทางเจ้าหน้าที่จึงให้นำชี้แนวเขตที่ทำกินเดิมพบผู้ครอบครองใหม่มีการรุกที่ดินเพิ่มจากแนวทำกินเดิมนะครับจึงดำเนินคดีความผิดตามพรบป่าไม้ พร้อมทั้งสั่งห้ามก่อสร้างอาคารและห้ามใช้อาคารในพื้นที่ดังกล่าวโดยทันทีและขอให้ดำเนินการรื้อถอนอาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 35/59 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 59 ซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่สามารถยึดรื้อถอนทำลายได้และทางผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ 4 สาขาพิษณุโลกดำเนินการติดประกาศให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดโดยคณะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ในบริเวณดังกล่าวอย่างเฉียบขาดเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมมิให้มีการกระทำความผิดกฎหมายในลักษณะเช่นนี้ต่อไป อีกทั้งนักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมบรรยากาศนะครับของผาหัวสิงห์สามารถถ่ายรูปและไปกางเต็นท์ได้ตามปกติแต่ไม่ใช่เป็นเต็นท์ถาวรนะฮะเต็นท์ชั่วคราว นะนอกจากนั้นยังห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างที่ทางเจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้โดยเด็ดขาด นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดประกาศคำสั่งดังกล่าวที่อาคารสิ่งปลูกสร้างทั้ง3รายได้แก่รายของนายกัวเน้งแซ่ท่อซึ่งครอบครองพื้นที่3ไร่2งาน12ตารางวาเป็นที่ดินที่ได้รับแบ่งมอบมาจากบิดาซึ่งจากการตรวจสอบแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแต่มีการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นจากที่บิดาทำกินเดิมก็ผิดเงื่อนไขตามมติครม. 30 มิย. 41 ซึ่งถือเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติมที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดโดยที่ทางคณะเจ้าหน้าที่เห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดกฎหมายตามพรบป่าไม้ 2484 มาตรา 54 ฐานก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือว่าเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตและมาตรา 55 ฐานผู้ใดครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตราก่อนให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นผู้แผ้วถางป่านั้นก็ได้ร่วมกันตรวจยึดพื้นที่พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านคอนกรีต2ชั้น1หลังเต็นท์กระโจม7หลังห้องน้ำห้องสุขา4หลังและปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์ รายที่2เป็นของนายวีรพจน์รักมณีครับครอบครองพื้นที่ประมาณ19ไร่ซึ่งเป็นที่ดินที่รับแบ่งมอบมาจากพ่อตามีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านกระโจม4หลังอาคารสำนักงาน1หลังห้องน้ำห้องสุขา4หลังและปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และรายที่3เป็นราษฎรบ้านวังบานไม่ทราบชื่อครับเป็นเจ้าของภูลมหนาวผาหัวสิงแคมปิ้ง ครอบครองพื้นที่ประมาณ2ไร่ รายนี้ไม่พบเจ้าของมีการสร้างบ้านกระโจม1หลังห้องน้ำห้องสุขา2หลังและลานกางเต็นท์อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม โดยทั้งหมดทางเจ้าหน้าที่ขอให้ดำเนินการรื้อถอนอาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามคำสั่งหัวหน้าคสช. 35/59 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 59 ซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่สามารถยึดรื้อถอนทำลายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าหน้าที่จะขอให้ทางฝ่ายเจ้าของหรือผู้ประกอบการดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเองเพื่อไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายโดยจะมีห้วงระยะเวลากำหนดเอาไว้หากทางเจ้าของยังคงดื้อแพ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไปครับ